หลับยาก <laughs> นอนไม่หลับก็ง่ายเลยกัน หลักการทางการแพทย์เขาเรียกว่าสุขศาสตร์ของการนอนหลับ โอเค Sleep Hygiene สุขศาสตร์ของการนอนหลับ ข้อ 1 จะต้องเลิกสารกระตุ้นระบบประสาทกลางทุกตัว กาแฟ ชา ไวน์ ยาออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทกลางทุกชนิด รวมทั้งยานอนหลับก็เป็นสารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทกลางนะ ซึ่งตามหลักวิชารักษาโรคนอนไม่หลับเราจะต้องเลิกใช้ยานอนหลับนะถ้าใช้ให้ใช้เป็นระยะสั้นๆอันที่หนึ่งเลิกสารกระตุ้นโอเคนะการเลิกนี่บางคนโอ้โหเลิกไม่ได้ถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟนี่ไม่เป็นผู้เป็นคน <laughs> ทำงานไม่ได้เลยก็ให้เลื่อนเวลาขึ้นไปเช่นหลังเที่ยงแล้วก็ให้หยุดอะไรเงี้ยนะฮะคือต้องสังเกตด้วยว่าเราเปลี่ยนแล้วผลกระทบต่อการนอนหลับมันดีขึ้นหรือเปล่า อันที่สอง ต้องออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกาย จะทำให้เกิดสารเอนดอร์ฟินในกลางวัน แล้วพอกลางคืนก็ทำให้นอนหลับดี แต่บางคนพอออกกำลังกายตอนเย็นแล้วนอนไม่หลับพอตามค้างก็ให้เลื่อนเวลาไปออกกำลังกายตอนพักเช้านะฮะ เพราะว่าเอนดอร์ฟินเนี่ยถ้ามันเหลืออยู่ในร่างกายตอนเราเข้านอนมันกลับกลายเป็นตัวทำให้เรานอนไม่หลับนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ออกกำลังกายสำคัญสำหรับบางคนนะฮะ อันที่สามให้นอนเป็นเวลา คือจัดชีวิตตามตะวัน ภาษาแพทย์เขาเรียกว่า circadian rhythm ร่างกายนี้ออกแบบมาให้อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์นะอยู่ภายใต้ดวงจันทร์ภายใต้ดวงอาทิตย์ แล้วมันจะดำรงอยู่ได้ถ้าชีวิตเป็นไปตามการเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะนี่มันเป็นสเปคของเขาอ่ะเป็นสเปคของร่างกาย <laughs> ให้ใช้ชีวิตตามดวงตะวันนะนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลานะ อันที่สี่ให้จัดห้องนอน งานวิจัย มี3ประเด็นนะฮะ สำหรับห้องนอนนะหนึ่งต้องมืด ยิ่งมืดยิ่งดี สองต้องเงียบ ยิ่งเงียบยิ่งดี สามต้องเย็นนะฮะ คือสมัยนี้นี่มันทุกคนก็ติดแอร์หมดแล้ว <laughs> ข้อ3เนี่ยคงไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะมีปัญหาข้อหนึ่งก็คือมืด คือบางคนนึกว่าปิดไฟแล้ว นึกว่าห้องนอนตัวเองมืดแล้วแต่ว่าทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้ข้างเตียง ไฟเล็กๆจากโทรศัพท์มือถือนั่นแหละทำให้เรานอนไม่หลับได้นะเพราะว่าสมองของเราเนี่ยสามารถ จับแสงได้จากทุกทิศทุกทางนะไม่ใช่เฉพาะผ่านลูกตาเฉยๆนะฮะ ต้องมืดจริงๆนะห้องนอนต้องมืดเงียบเย็นนะ อันที่ห้าใช้ห้องนอนดูโทรทัศน์ไม่ใช่ใช้ห้องนอนนอนอย่างเดียว ไม่ใช้ทำอย่างอื่นเลยนะห้ามเอาโทรทัศน์เข้าไปไว้ในห้องนอนห้ามเอาโทรศัพท์เอามือถือไลน์เฟซเข้าไปเล่นในห้องนอนนะทิ้งไว้ข้างนอกห้อง แม้แต่นาฬิกาปลุกยัง เอาไว้ในห้องนอนไม่ได้เลยสำหรับคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับออกไปให้หมดนะใช้ห้องนอนนอนอย่างเดียว อันที่หกก่อนนอนมันจะต้องมีการอุ่นเครื่องก่อนนะเพราะสมองนี่มันเป็น สมองมันก็ มันมีความคิดอ่านของมันเองอ่ะ เราต้องให้มันทำให้มันรู้ก่อนว่านี่มันใกล้เวลานอนแล้วนะอุ่นเครื่องเหมือนเราจะออกกำลังกายเนี่ยนะไม่ใช่ลงสนามปุ๊บวิ่งจุดไม่ได้มันต้องมีการซอยเท้ามีการ warm up ใช่ไหมฮะนอนก็เหมือนกัน ก่อนนอนครึ่งชั่วโมงหยุดทำงาน ไม่ดูโทรทัศน์ตื่นเต้นอะไรไม่เอาละ อาบน้ำใส่เสื้อนอนหลวมๆหรี่ไฟซะหน่อย ธรรมดาเราเปิดไฟสว่างโร่แล้วหรี่ไฟ เปิดเพลงเบาๆก็ได้นี่เป็นการ warm up เป็นการอุ่นเครื่องนะฮะ ครึ่งชั่วโมงอุ่นเครื่องก่อนแล้วถึงจะเข้านอนจริงนะฮะ7งดอาหารก่อนนอนอย่างน้อยที่สุดนะ3 ชั่วโมง คือพูดง่ายกับเพราะอาหารนี่จะต้องไม่มีอะไรค้างอยู่ในตอนเราเข้านอน เพราะว่า พอเราเข้านอนโดยเฉพาะหลัง 4 ทุ่มครึ่งไปแล้วเนี่ยกระเพาะอาหารมันหยุดเคลื่อนไหวนะฮะอะไรที่ใส่เข้าไปมันค้างอยู่ตรงนั้นแหละไอ้ตัวนี้จะสำรอกออกมาและทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยไม่ดีนะฮะ งดอาหารก่อนนอนอย่างน้อย3 ชั่วโมงแล้วการกินอะไรก่อนนอนก็สำคัญนะเพราะว่ามีงานวิจัยเปรียบเทียบมื้อเย็นอันนี้ว่าแต่มื้อเย็นนะ มื้อเย็นที่กินที่มีเนื้อสัตว์อยู่ด้วยกับการกินมื้อเย็นที่มีแต่พืชไม่มีเนื้อสัตว์การนอนหลับก็ต่างกันนะพวกที่มี เนื้อสัตว์อยู่ด้วยตาค้างก็จะหลับได้ใช้เวลา29 นาทีพวกที่กินแต่พืช17 นาทีหลับแล้วนะเพราะฉะนั้นมื้อเย็นไม่ควรกินเนื้อสัตว์ถ้ากินก็กินให้น้อยที่สุดกินแต่พืช แล้วก็ ก่อนนอน3 ชั่วโมงอย่ากินโอเคนะ แล้วก็อย่าไปนอนแบบลุกลี้ลุกลนคือโอ้โหมีเวลานอนแค่5 ชั่วโมงเนี่ยเข้ามาตี 1แล้วพรุ่งนี้6 โมงเช้าต้องรีบ ไอ้นี่ก็จัดเวลาไปสั้นเกินไปนะทำให้เกิดความลุกลี้ลุกลนก็ทำให้นอนไม่หลับนะ เพราะการลุกลี้ลุกลนเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัตินะฮะ จัดเวลาให้มันพอ คือวงการแพทย์ ถือว่าเวลาที่พอสำหรับทุกๆคนคือ8 ชั่วโมงนะบางคนอาจจะใช้ไม่มากขนาดนี้หรอก แต่ว่าขอให้มันจัดเวลาให้มันพออย่าไปจัดเวลานอนไว้น้อยเกินไปแล้วเราก็ต้องนอนแบบลุกลี้ลุกลนเฮ้ยยังไม่หลับอีกเลยเนี่ย <laughs> ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนี้ยังไม่หลับอีกแล้วโอ้โหเหลือเวลาอีก4 ชั่วโมงพรุ่งนี้จะเอาแรงที่ไหนไปประชุม <laughs> ไอ้นี่เรียกว่านอนแบบลุกลี้ลุกลนนะฮะ อันที่10ก็อย่าข่มตาหลับ การข่มตานี่เป็นความคิด การข่มตาหลับเป็นความคิดไม่มีทางที่เราจะหลับด้วยการข่มตาหลับนะฮะเข้านอนครึ่งชั่วโมงแล้วไม่หลับก็ให้ลุกออกมาทำอะไรเบาๆหรืออาบน้ำเย็นก็ได้นะฮะ แล้วก็กลับเข้าไปนอนใหม่นะฮะ อันที่11ก็คือ การนั่งสมาธิเพื่อให้ความคิดมันหมดก่อนทั้งก่อนนอนหรือทั้งตื่นขึ้นมาปัสสาวะแล้วนอนต่อไม่หลับไม่เป็นไรลุกขึ้นมานั่งสมาธิให้ความคิดมันหมดเกลี้ยง ถ้าจะรู้ได้ไงว่าความคิดหมดถ้าท่านโงกสับประงกนั่นแหละความคิดหมดแล้วเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิมันดีตรงนี้นะเพราะอย่าไปนอนสมาธินอนสมาธิไม่รู้ความคิดหมดหรือยังเพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้สับประงกใช่ไหม นั่งลุกขึ้นมานั่งเลยถ้าโงกวึบอ่ะนั่นแหละล้มตัวลงนอนได้แล้วมันจะหลับง่ายมากนะ อันสุดท้ายซึ่งเป็นเรื่องสำคัญแล้วไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะ <laughs> ในวงการแพทย์ก็พูดถึงน้อยมากทั้งที่งานวิจัยมันมีชัดมากนะก็คือการตากแดดนะ งานวิจัยเนี่ยทำในคนสูงอายุนะทำที่อเมริกา แบ่งคนสูงอายุเป็น2พวก พวกหนึ่งคนสูงอายุใน nursing home ออกไปตากแดดวันละ2 ชั่วโมงทุกวันอีกพวกหนึ่งไม่ต้องตากแดดการนอนหลับต่างกันชัดเจนนะการตากแดดทำให้การนอนหลับดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ เราอยู่เมืองนี่มันมีแดดฟรีตลอดปีก็ต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้เรียกว่าสุขศาสตร์ของการนอนหลับ sleep hygiene หลีกเลี่ยงยานอนหลับนะฮะถ้าใช้ไม่ควรจะใช้เกิน 6 เดือนถ้ามีบางคนถามว่าจะใช้กัญชาได้ไหม คือ ขอโทษสมัยหนุ่มๆผมก็เคยสูบกัญชา <laughs> สมัยที่ยังเรียนเป็นจิโกอยู่นะ มันสารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทกลางทุกอย่างผมคิดว่าไม่ควรใช้ทั้งนั้นในแง่ทางสังคมมันทำให้ติดนะฮะจิตวิทยาทางสังคมมันทำให้ติดในแง่ทางการแพทย์มันทำให้สมองเสื่อมนะสารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทกลางทุกตัวทำให้สมองเสื่อม ในแง่ที่คุณอยากจะเกิดมาแล้วบรรลุธรรมเนี่ยคุณไม่มีทางบรรลุธรรมถ้าคุณใช้สารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทกลาง คุณใช้กัญชาไม่มีทางบรรลุธรรมเป็นไปไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นผมไม่สนับสนุนการใช้กัญชาในกรณีนอนไม่หลับผมสนับสนุนให้ทำสุขศาสตร์การนอนหลับ12ข้อที่ผมบอกเมื่อกี้โอเคนะครับ